บัญชีคำพื้นฐานภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ คำที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดถึงสองร้อยห้าสิบสี่ เขียวชอุ่ม เขียวชอุ่ม อ่านว่า เขียวชอุ่ม แขวง แขวง อ่านว่า แขวง โขด โขด อ่านว่า โขด ไข่เจียว ไข่เจียว อ่านว่า ไข่เจียว คงคา คงคา อ่านว่า คงคา คชสาร คชสาร อ่านว่า คชสาร คด คด อ่านว่า คด คติ คติ อ่านว่า คติ คนโท คนโท อ่านว่า คนโท คมนาคม คมนาคม อ่านว่า คมนาคม ครั่ง ครั่ง อ่านว่า ครั่ง คราง คราง อ่านว่า คราง ครางครวญ ครางครวญ อ่านว่า ครางครวญ คราม คราม อ่านว่า คราม คร่ำเคร่ง คร่ำเคร่ง อ่านว่า คร่ำเคร่ง ครึกครื้น ครึกครื้น อ่านว่า ครึกครื้น ครื้นเครง ครื้นเครง อ่านว่า ครื้นเครง ครุธา ครุธา อ่านว่า ครุธา คล้องจอง คล้องจอง อ่านว่า คล้องจอง คลาคล่ำ คลาคล่ำ อ่านว่า คลาคล่ำ คลาดแคล้ว คลาดแคล้ว อ่านว่า คลาดแคล้ว คลาย คลาย อ่านว่า คลาย ควบคุม ควบคุม อ่านว่า ควบคุม ความเขลา ความเขลา อ่านว่า ความเขลา ความเป็นอยู่ ความเป็นอยู่ อ่านว่า ความเป็นอยู่ คว่ำ คว่ำ อ่านว่า คว่ำ คอน คอน อ่านว่า คอน คอนโดมิเนียม คอนโดมิเนียม อ่านว่า คอนโดมิเนียม คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ อ่านว่า คอมพิวเตอร์ คัน คัน อ่านว่า คัน คับ คับ อ่านว่า คับ คับขัน คับขัน อ่านว่า คับขัน ค้าง ค้าง อ่านว่า ค้าง คาถา คาถา อ่านว่า คาถา คานหาบ คานหาบ อ่านว่า คานหาบ ข้าวซอ ข้าวซอ อ่านว่า ข้าวซอ คำนวณ คำนวณ อ่านว่า คำนวณ คำนับ คำนับ อ่านว่า คำนับ คำนึง คำนึง อ่านว่า คำนึง คำราม คำราม อ่านว่า คำราม คำสั่ง คำสั่ง อ่านว่า คำสั่ง คิ้ว คิ้ว อ่านว่า คิ้ว คีรี คีรี อ่านว่า คีรี คุณค่า คุณค่า อ่านว่า คุณค่า คุณธรรม คุณธรรม อ่านว่า คุณธรรม คุณภาพ คุณภาพ อ่านว่า คุณภาพ คุณสมบัติ คุณสมบัติ อ่านว่า คุณสมบัติ คู่ครอง คู่ครอง อ่านว่า คู่ครอง คุ้นเคย คุ้นเคย อ่านว่า คุ้นเคย คูหา คูหา อ่านว่า คูหา เคมี เคมี อ่านว่า เคมี เครื่องกันขโมย เครื่องกันขโมย อ่านว่า เครื่องกันขโมย เครื่องเขียน เครื่องเขียน อ่านว่า เครื่องเขียน เครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลข อ่านว่า เครื่องคิดเลข เครื่องปรับอากาศ เครื่องปรับอากาศ อ่านว่า เครื่องปรับอากาศ เครื่องปิ้งขนมปัง เครื่องปิ้งขนมปัง อ่านว่า เครื่องปิ้งขนมปัง เครื่องราชบรรณาการ เครื่องราชบรรณาการ อ่านว่า เครื่องราชบรรณาการ เครื่องสมองกล เครื่องสมองกล อ่านว่า เครื่องสมองกล เคล็ดลับ เคล็ดลับ อ่านว่า เคล็ดลับ เคลิ้ม เคลิ้ม อ่านว่า เคลิ้ม เคว้งคว้าง เคว้งคว้าง อ่านว่า เคว้งคว้าง เขา เขา อ่านว่า เขา เคารพ เคารพ อ่านว่า เคารพ เคียว เคียว อ่านว่า เคียว แคร่ แคร่ อ่านว่า แคร่ โค้ง โค้ง อ่านว่า โค้ง โคจร โคจร อ่านว่า โคจร โคม โคม อ่านว่า โคม โครงกระดูก โครงกระดูก อ่านว่า โครงกระดูก ไคลคลา ไคลคลา อ่านว่า ไคลคลา งัวเงีย งัวเงีย อ่านว่า งัวเงีย ง้าง ง้าง อ่านว่า ง้าง งีบ งีบ อ่านว่า งีบ งุนงง งุนงง อ่านว่า งุนงง งูกินหาง งูกินหาง อ่านว่า งูกินหาง เงินบำนาญ เงินบำนาญ อ่านว่า เงินบำนาญ เงื้อม เงื้อม อ่านว่า เงื้อม จงรักภักดี จงรักภักดี อ่านว่า จงรักภักดี จรลี จรลี อ่านว่า จรลี จวัก จวัก อ่านว่า จะวัก จอง จอง อ่านว่า จอง จอมปลวก จอมปลวก อ่านว่า จอมปลวก จะเข้ จะเข้ อ่านว่า จะเข้ จักเย็บผ้า จักเย็บผ้า อ่านว่า จักเย็บผ้า จังหวะ จังหวะ อ่านว่า จังหวะ จัดการ จัดการ อ่านว่า จัดการ จตุบาท จตุบาท อ่านว่า จตุบาท จับจับปังปัง จับจับปังปัง อ่านว่า จับจับปังปัง จ้า จ้า อ่านว่า จ้า จาบัน จาบัน อ่านว่า จาบัน จารีต จารีต อ่านว่า จารีต จารึก จารึก อ่านว่า จารึก จำนันจา จำนันจา อ่านว่า จำนันจา จำปูน จำปูน อ่านว่า จำปูน จำลอง จำลอง อ่านว่า จำลอง จำแลงกาย จำแลงกาย อ่านว่า จำแลงกาย จิ๋ว จิ๋ว อ่านว่า จิ๋ว จืด จืด อ่านว่า จืด จู่โจม จู่โจม อ่านว่า จู่โจม จูบ จูบ อ่านว่า จูบ จู่ลู่ จู่ลู่ อ่านว่า จู่ลู่ เจริญ เจริญ อ่านว่า เจริญ เจ้ากรม เจ้ากรม อ่านว่า เจ้ากรม เจ้าจอมมารดาวาด เจ้าจอมมารดาวาด อ่านว่า เจ้าจอมมารดาวาด เจ้าโต้ง เจ้าโต้ง อ่านว่า เจ้าโต้ง เจ้านาย เจ้านาย อ่านว่า เจ้านาย เจ้าภาพ เจ้าภาพ อ่านว่า เจ้าภาพ เจาะชอน เจาะชอน อ่านว่า เจาะชอน เจียน เจียน อ่านว่า เจียน เจียว เจียว อ่านว่า เจียว โจรสลัด โจรสลัด อ่านว่า โจรสลัด ชะนี้ ชะนี้ อ่านว่า ชะนี้ ฉับเฉี่ยว ฉับเฉี่ยว อ่านว่า ฉับเฉี่ยว ฉับไว ฉับไว อ่านว่า ฉับไว ชิง ชิง อ่านว่า ชิง ฉิว ฉิว อ่านว่า ฉิว ฉีก ฉีก อ่านว่า ฉีก ฉุก ฉุก อ่านว่า ฉุก ฉูดฉาด ฉูดฉาด อ่านว่า ฉูดฉาด เฉลย เฉลย อ่านว่า เฉลย เฉินฉุก เฉินฉุก อ่านว่า เฉินฉุก เฉี่ยวฉาบ เฉี่ยวฉาบ อ่านว่า เฉี่ยวฉาบ โฉมตรู โฉมตรู อ่านว่า โฉมตรู ชฎา ชฎา อ่านว่า ชฎา ชนนี ชนนี อ่านว่า ชนนี ชนบท ชนบท อ่านว่า ชนบท ชรา ชรา อ่านว่า ชรา กลับมาพบกันได้ใหม่ในบัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ชุดต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ